สวัสดียามเช้าๆ ครับ เอฟซี พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศพี่น้อง พ้อกันคือเก่าละพี่น้อง มื้อนี้กับคนส่องป่า พ้อกันอยู่ป่าธรรมชาติ ป่าเห็ดดินเห็ดดอนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ 15 ธันวาคม กลางเดือนแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดปีใหม่ละ มาลุ้นนำกันพี่น้อง กับคนส่องป่ากับยายเกดมื้อนี้ มาลุ้นว่าสิพ้อบ่เห็ดดิน มันเป็นปลายฤดู เป็นปลายหนาวแหละ ถ้ามีก็ถือว่าฟลุกเติบอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปนี่ล่ะ เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง พี่น้อง พ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่าพี่น้อง กับคนส่องป่ามื้อนี้ พ้อกันเช้าวันที่ 15 ธันวาคมพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าธรรมชาติข้างล่างพี่น้อง บ่ได้ขึ้นป่าขึ้นเขามื้อนี้ หลังจากเห็ดบดเริ่มยุบเริ่มวายเริ่มเฒ่าไปแล้วพี่น้อง ก็พายายเกดมาเลาะป่าพื้นล่างลองเบิ่ง เผื่อฟลุกมีเห็ดดินเห็ดดอน พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พอได้ไปเอาไปแกงกินนำพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวมันแกงหวานแกงแซ่บ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิพ้อเห็ดดินเห็ดดอนบ่มื้อนี้ คนร่วมเดินทางคนเดิม ยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
พ้อเห็ดแล้วบ่
มาพ้อแล้วเด้
มึงแน่พี่น้อง บ่น่าเชื่อเด้พี่น้อง
คนหมานเลย
พูด มีไผได้เก็บเห็ดหน้านี่แน่นอนนี่ เห็ดขาวดิน เห็ดขาวแป้งพี่น้องยังมีอยู่ เห็ดขาวดินเนาะ เห็ดขาวดินหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย 15 ธันวาคม สิฮอดปีใหม่ยังมีอยู่ ออกตามหม่องซุ่มๆ โอ้ บ่น่าเชื่อเนาะ
เออ ฝุ่นนี่ไปจูมมันค่ะ
โอ้ เอ้า พี่น้องลุ้นนำกันมื้อนี้
มีสิทธิ์ได้อยู่ดอก
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ บ่แม่นตัวให้กันเก็บแต่แถวนี้ ไปหม่องอื่นบ่มีบ่ล่ะ
<laughs> มี มันต้องมีแล้วแม่นเนาะ
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง
แฮงจูมงามบาดนี้ จูมงามๆ เห็ดขาวดิน พี่ดอกหนึ่ง
บ่น่าเชื่อเนาะ
บ่น่าเชื่อ กลางเดือนธันวาล่ะ ยังมีเห็ดอยู่
งามเด้อเว้ย
มีเข้าไปพุ้นเนาะ
เออ มีเบิดนี่ ขาวๆ อยู่พุ้น
โอ้ อ๋อ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง
หมานเนาะ
เห็ดอื่นบ่มีเด้อพี่น้อง สิมีแต่เห็ดตัวนี้ล่ะ เห็ดขาวดินนี่
พี่เบิ่งติล่ะพี่
พู้น ยายเกดพ้อเอา พ้อเอา ส่งไปตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย ยังหลงเหลือให้เก็บอยู่สิปีใหม่ล่ะ นี่ตัวนี้ก็บานจุ่มงามๆ
เออ กำลังกบ
ดอกหนาดีได้เห็ดหนาว แม่นเบิดเนาะ ขาวๆ ข้างใน
แม่นเบิดทีละ
โอ้ เบิ่งพี่น้อง มีแต่เห็ด
โอ้ย กันมาหมู่บ้านนี่ยังสิได้หลาย
พี่ ข้างหลังพี่ ดอกงามๆ โอ้ย ได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของป่า
มันเฒ่า
ธันวาคม กลางเดือนธันวาคมแล้วยังมีเห็ดอยู่พุ้น เป็นขาวๆ อยู่พี่น้อง เห็ดขาวดิน เอ้า หมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ พี่ พี่ แม่นเบิด มีแต่เห็ดพี่
เนาะ ปานนั้นมันเฒ่านำเนาะ
เออ มันตัวได้เฒ่าก็จะเอาเฒ่าไปนำ พี่ หลายอยู่พี่น้อง คิดว่าหมานอยู่ดอกมื้อนี้ พากันมาเสี่ยงๆ เบิ่งว่าสิมีบ่
มันสิละพี่ มีแต่เห็ดแต่ขาวๆ พุ้น
อู้ แม่นเบิดอีหลี
เออ
เอ้า ถ่ายยาวเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
พู้น แม่นเบิดเนาะ
แม่นเบิด
จุ่มงามๆ นี่ดอกหน่อยมันเห็นบ่ แคมขากระตา
โอ้ <laughs> หน่อยแห้งเลยบ่เห็น
อีกดอกหนึ่ง เก็บเห็ดบดกะหมาน มาเบิ่งเห็ดดินกะหมานอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย คนส่องป่ากับยายเกดนี่
โอ้ สีจุ่มมัน
จุ่มบ่
เออ
จุ่มพอดีงาม
โอ้ แกงสดหอนๆ ตอนเที่ยงเนาะ
เบิ่ง เคลียร์ดินให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ฝนหน่อยใส่หมูเตานี่
ดินมันก็แห้งแน่เด้พี่น้อง ข้างหน้ามัน แต่ว่าทางล่างยังดีอยู่ โอ้ ในสวนน้อง มีดอกหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
เกือบเหยียบ
โอ้ย เห็ดแน่นอน ดี แกงได้เบิดได้เห็ดหนานี่มันแข็ง
หวานดีได้เห็ดหนานี่
แตกใหม่เสย
แตกขึ้นใหม่เสยเลย พวกเฮาลุยเห็ดบดหว่างหั้น
แสดงว่าสองสามมื้อขึ้นหลังเนาะ
หลาย มันเฒ่าถิ่ม
นี่ จูมมาก
ๆ โอ้ หลายเติบอีหลีตัวเห็ด ฮ่มเดียวเด้อพี่น้อง วนไปวนมาอยู่นี่
เออ
มีฟ้าฮ้อง เอา เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงเอาะแล้วล่ะพี่น้อง ได้เอาะถ้วยหนึ่งแล้ว หาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับยายเกดคนส่องป่า สิหมานส่ำใดมื้อนี้ สองดอกงามๆ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกปีนี้ เก็บแต่เห็ดนี่ล่ะ <laughs> ออกดีคัก พุ้น พุ้น ทางพุ้นแนมเห็นไกลๆ พุ้น แม่นบ่ เห็ดได้น่ะเนาะ
แม่นๆ
เอ้า เก็บเป็นเก็บมื้อนี้
มันซุ่มนี่ล่ะดินทราย
ดินทรายมันเป็นดินบ่แห้งง่ายเนาะ มันซุ่ม มันก็เลยเกิด มันแห้งแต่หน้ามัน มีอีกบ่ทางนั้น
เออ เออ
โอ้ ออกลงไปพุ้นเนาะ เอ้า บัดสิหมานรอไปไสก็พอ
ถ้าบนยังดอกไง แมงดอกนี่
อุ้ย งามเนาะดอกนี่
เออ
ดอกบิ๊กเลย อ้าว ดอกหนึ่งงามๆ พี่น้อง เป็นขาวๆ อยู่พี่น้อง โอ้ เสียดายเฒ่าถิ่มก็หลายเนาะ
เฒ่าถิ่มหลาย
อุ้ย
มามื้อก่อนพอดีเนาะ
มื้อวานมื้อก่อนพอดี
คงสิได้อยู่ดอกแกง
ว่าได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง พอเหลืออยู่ เลือกเอาดอกที่มันเอาได้
ตกมาแห้งๆ มีสีเห็ดเผิ่งออกขึ้น
พุ้น ทางพุ้นเฮาว่าขาวๆ
เสียดาย
เอ้า จูม สองจูม หนึ่ง
พี่จูมหน่อย
นั่นจูมหน่อยๆ แสดงว่าเกิดไปเรื่อยๆ ตัว
เออ พุ้น มันนั่นมีแต่เห็ดเด้
โอ้
พี่จูม
โอ้ หลายตัวละเนาะ
เออ
อยู่ใต้ตองแหม
คันว่าเขายังสิหลายกว่านี้
15 ธันวาคม ปี 63 พี่น้อง ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่
นี่ละจูมยังมีเสย
จูมงาม
พี่ถ้าพี่ก็จูมตัว
โอ้ พี่น้อง ถือว่าออกคักอยู่ พอเอาบริเวณเก่าๆ นี่ล่ะ
งามๆ สิ
พุ้น นำยายเกดเป็นขาวๆ อยู่พุ้น
โอ้ย ดอกแข็งดีแฮงสิ แฟนกล่องยาวเลยวะ
ยาวเลย มันอยู่ใกล้กัน โอ้ยเนาะ
แม่ทางหลังนั่นเกือบเหยียบ
แต่ละ
พุ่น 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 ไข่มัน
โอ้ นี่เกือบเหยียบเนาะ
<laughs> นี่ฮอยตีน
โอ้ หน่อยเดียว วิดหน่อยเดียว จุ่มหนึ่ง เห็ดบดเบิดกะลุยเห็ดดินต่อพี่น้อง ปีนี้เก็บเห็ดขนาด
หาไปโลด
อยู่ใต้ตองเนาะ
เออ
เป็นฮ่มยางนาพี่น้อง
ตัวเปื่อยแล้วก็มี
ออกหลายมื้อแล้ว พวกเฮาบ่ได้มา พากันลุยเห็ดบดเห็ดขอนอยู่ คาดว่าอีกบ่เกิน 2-3 มื้อพี่น้อง เห็ดขอนออกอีกคือเก่า
ตัวนั้นค่ะ
อ้าว ดอกหนึ่ง หมานอยู่พี่น้อง ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่ พี่ยายเกด เห็นบ่ สิมีแต่เห็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง เห็ดขาวดินนี่ล่ะ
โอ้ย แม่นเบิด
แม่นเบิดเลยเนาะ
แม่นเบิดเลย
โอ้ อุ้ย คือเป็นไปได้เนาะ
นี่จุ่มมัน
เอ้า ปีนี้ต่างแฮงพี่น้อง <laughs> เห็ดออกเดือนธันวากลางเดือนล่ะ
บ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้ ยายเกดบ่ได้ถอนมันเอาล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บแต่เห็ดปีนี้
โอ้ย เบิ่งแน่ มาเบิ่งเด้อพี่
หลายแฮง
เว้ย
เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง จังเบิ่งยายเกดเก็บ เดี๋ยวผมสิพาเลาะเบิ่งซะก่อน มีแต่เห็ดเด้อพี่น้อง นี่มีแต่เห็ด แต่เห็ดอื่นบ่มีเด้อพี่น้อง สิมีแต่เห็ดขาวดินนี่ล่ะ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นเห็ดข้าวแป้ง แต่บ้านผมเอิ้นเห็ดขาวดิน ถ้าเห็ดข้าวแป้งสิเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็ดข้าวแป้งคือเวลาไปสัมผัสมันเป็นแป้งติดมือ แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดข้าวแป้ง แต่ตัวนี้เป็นเห็ดขาวดิน พู้นเป็นขาวๆ อยู่พี่น้อง ซกเป็นตาหมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เอาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาเก็บบาดนี้
ลุยอย่างเดียวเลยยายเกด
ลุยเป็นลุยมื้อนี้
เละเลย
เละบ่
เออ ว้า มีสิทธิ์ออกอีกได้เห็ด ฝนตกเนาะ
อากาศเอาๆ พี่น้องตอนนี้ ว่าแม่นหัวเดือนหก เสียงฟ้าฮ้องหึมหึมอยู่ทางเขาพุ้น อย่างงามเลยเนี่ย
เห็ดหน้านี่ถือว่าหรูแล้วเด้อนี่
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าพี่น้อง ฝนเซาตกก็ยังมีเกิดอยู่เห็ด เพราะความชื้นในดินมันบ่ทันเบิด มันถูกปกคลุมด้วยต้นไม้
มันบ่เฒ่าเนาะ
โอ้ย มันบ่เฒ่าบ่ทนเอาดอก อ้าว จุ่มงามๆ อีกแล้ว
ข้างหลังก็มีอีกเด้
ไป
นี่
โอ้โห อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มน้อยๆ ใต้ตอง คิดว่าแม่น
แสดงออกไปเรื่อยๆ เนาะ
อีกมื้อมื้อมาได้อีก เด้อพี่น้อง ทำใจดีๆ อย่าว่าผมบ้าเด้อพี่น้อง ย่านพี่น้องตกใจ เหตุการณ์แบบนี้มันบ่เกิดขึ้นเด้อพี่น้อง กำลังเคยเห็นปีนี้ เบิ่งๆ 15 ธันวาคมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ กลางเดือนและอีก 15 มื้อก็สิ้นเดือนเป็นปีใหม่พี่น้อง แต่เห็ดเบิ่งแน่พี่น้องพุ้น
แผ่นยาวเพิ่นเบิ่งนำแน่พุ้น
แม่นเบิดในป่าพี่น้อง เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งก่อน ยายเกดค่อยเก็บ เบิ่งพี่น้อง แม่นย่างเหยียบก็มีบ่พุ้น
เออ ตัวละเหยียบว่างั้น
โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ พากันมาเลาะเล่นๆ กับยายเกด บ่คิดว่ามันสิมาเจอแบบนี้ คักอีหลีพุ้น เบิ่งเด้อพี่น้อง รอเบิ่งก่อน แม่นเบิดเลยพุ้น เห็ดขาวดิน เห็ดขาวแป้ง เห็ดหน้าขาวนี่ล่ะพี่น้องพุ้น แก
เหยียบแล้วจุ่ม
บ่เหยียบดอก เบิ่ง แนมไกลๆ ขาวๆ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย เอา รอเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
โพดไปเนาะ
โพดไป เบิ่งแน่ มีแต่เห็ดพี่น้องพุ้น ออกตามป่าชีน้อย ป่าไม้ซีน้อยล่ะพี่น้อง แต่มันก็บ่ได้ออกทั่วไปเด้อพี่น้อง มันออกแต่ฮ่มที่มันเคยออกกันล่ะ มันก็ออกประจำ แต่มื้อนี้มันออกผิดปกติแฮง ออกหลายอีหลี โอ้ แม่นเบิด เอาไปเบิ่งยายเกดเก็บพี่น้องบัดนี้ เอาลุยเป็นลุยยายเกดบัดนี้
เป็นลุยแหละ
อุ้ย 15 ธันวาคมพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าสิยังได้เก็บเห็ดดินอยู่
นี่ละไข่ก็ยังมีเสยอยู่
ยังมีจูมหน่อยอยู่ คือออกคัก
มันเอาผิดสังเกต
เออ มันเอา ฝนสิตก มันเป็นคือฝนสิตก
เออ
พอมันเซาหนาวมันก็เป็นอากาศอบอ้าวขึ้นมาคือหัวเดือน 6 นี่ เป็นคือฝนสิตก มันเลยเกิด เพราะความชื้น ความชื้นในดินยังมีอยู่ อุณหภูมิใดมันก็เลยเกิด
เก็บเป็นเก็บแล้วมื้อนี้
เก็บเป็นเก็บ
โอ้ เขี่ยดอกหน่อยมันหลุด
มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้
เต็มตาบ่
เต็มแท้ <laughs> ถ้าเจอแบบนี้เต็ม เป็นเต็ม
สิมาเอาอยู่ดอก
ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่พี่น้อง นี่ดอกน้อยๆมัน น้อยๆอยู่นี่
โอ้ย งามแฮะ
ดอกอวบดอกงามแฮงเนาะ
เอาไปทางพี่ก่อน เอา บ่น่าเชื่อเนาะ
ลุยไปเป็นโซนเป็นโซนไป เดี๋ยวจังเข้าโซนใน ดอกตะเอาะอยู่
ทีละขา
เออ เก็บเป็นเก็บพี่น้องเอ้ย พากันมาเล่นๆ เห็นอากาศมันอบอ้าว เป็นคือฝนสิตก ก็เลยพากันมาลุ้นเบิ่ง อาจสิมีเห็ด คิดว่า มาฮอดแม่นอีหลีพี่น้อง
บ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวัง เฒ่าเนาะตัวนี้ เอา เฒ่าบ่เอา มันก็โพดไปดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ไปไส อยู่ฮ่มเดิมๆนี่ละ วนไปวนมาอยู่
ดอกน้อยๆเอาไว้เนาะ มื้อรุ่นก็ได้มาเอา
อีกมื้อสองมื้อมาเอาใหม่ มื้ออื่นก็ใหญ่เด้น่ะ
ใหญ่มื้ออื่น
เอ้ย เอา เก็บเป็นเก็บละพี่น้องมื้อนี้
ตัวนั้น
ก็บ่ได้คิดเด้เนาะว่าสิเดือนนี้สิมีเห็ด
โอ้ ไผสิคิดเนาะ
คิดว่าเบิดไปแต่รอบพุ้นแล้ว
คิดได้หรอครับ
บ่แน่เด้ บ่แน่อาจมีเห็ดผึ้งก็เป็นได้ พี่ไข่น้อยๆมันก็ยังเกิดอยู่พี่น้อง เก็บเป็นเก็บเลย
อู้ แต่เอาฝน
ห้อยถ้าฝนตกมีสิทธิ์เกิดได้เห็ดผึ้งแดง อ้าว ดอกแข็งเนาะตัวนี้
โอ้ย งามเลย
เก็บเป็นเก็บ
เก็บอย่างดี
อ้าว ดอกหนึ่ง
ฟ้ายังฮ้องเสยอยู่
อ้าว เบิดพี่น้องบาดนี้ เบิดก็เป็น เกือบเคิ่งตายายเกดแล้วพี่น้อง ฮ่มเดียวๆ เวลาย่างวนไปวนมาอยู่ เป็นฮ่มซีน้อย ไม้ซีน้อยกับฮ่มไม้ยางนาพี่น้อง มันออก มันเป็นดินทรายซุ่มๆ ก็บ่ได้เกิดทั่วไปเด้อพี่น้อง เกิดแต่ฮ่มที่มันเคยเกิดนั่นล่ะ ฮ่มที่เคยเกิดช่วงหน้าฝน หน้าหนาวก็เกิดอีกคือเก่าพี่น้อง ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับคนส่องป่า ลุ้นนำกันว่าตายายเกดสิเต็มบ่มื้อนี้ เบิดแล้วพี่น้อง ฮ่มนี่บัดนี้ ติดตามเดินทางไปนำกันอีกฮ่มใหม่พี่น้อง สิพ้อหลายคือฮ่มนี่บ่ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาให้เบิ่งฟ้าพี่น้อง ผมว่าอีกบ่เกิน 2-3 มื้อ เห็ดบด เห็ดลม เห็ดขอนเกิดอีกแน่นอน ทั้งเห็ดดินนี่ล่ะพี่น้อง มันเอาคือฝนสิตก มันอุณหภูมิตอนนี้คือเดือนพฤษภานี่พี่น้อง เอ้าพี่น้อง บาดนี้พันธุ์บิ๊ก เป็นเห็ดขาวดินคือกัน แต่ว่าดอกใหญ่ๆ
จังได๋ก็ออกดอกเดียวเนาะ
นั่นแหละความสิดอกใหญ่ มันออกดอกเดียว
โอ้ย
ดอกบิ๊กขนาด เอาพี่น้องออกจากฮ่มนั่นก็เลาะไปฮ่มใหม่ กำลังมาพ้อดอกหนึ่ง
คนดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่ดอกนี้ ก็พ้อหลายอยู่ฮ่มเดียวล่ะพี่น้อง ฮ่มแรก ฮ่มอื่นก็บ่ปานใด รอลุ้นนำกันไปเรื่อยพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ขาวดินงาม
ๆ ฝนก็ย่อยพอฝน
ฝนก็เริ่มย่อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนหลงฤดู อ้าวพี่น้องแนมไปเป็นขาวๆ อยู่บาดนี้ หมานอีกแล้ว พ้อฮ่มมันอีกแล้ว
โอ้ย หม่องเคยออกตัดใส่บ่ผิดหวังเนาะ
หม่องเคยเกิดเนาะ ข้างหลังผมสองสามดอก อย่างงาม เอ้า ฝนก็ย่อยพอฝนบาดนี้พี่น้องเอ้ย
จะสิเอาจังใด
ฝนหนาวสิแฮงปานใด เหยียบได้ดอกหนึ่ง มันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าอันนี้ เอาบ่ได้ ต้องเอาตัวพี้
เอาดอกหนุ่ม อู้ ตำบ่เฒ่าถิ่มเนาะ
เออ
หลายอยู่พี่น้อง มันเฒ่าถิ่ม พุ่นดอกงามๆ มันยายเกด
ไก่เนาะ
มันเปื่อยถิ่มหลายเนาะ
เออ งามเนาะ
งามอยู่
นี่ไข่มันแสดงเห็ดออกไปเรื่อยๆ เลย
อุณหภูมิมันเป็นเอาเด้ ฝน มีฝนมา มวลอากาศหนาวสิลงมา เลยเกิดฝน
โอ้ย คู่หนึ่ง มีแต่ไข่มันเนาะ ว้า ได้แกงเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย พี่
หมานแล้วล่ะ ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้ว
พี่ โอ้ย เกือบเหยียบ แม่นเบิด
ลุยเลย โอ้
พี่ไข่มันอีก พี่
เข้าท่าตัวละ
ฝนหังหย่อยเนาะ
ฝนก็พอฝนเอาเบิ่ง เอา ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง พ้อเรื่อยๆ อยู่
เก็บขนาดผู้เก็บ
<laughs> เฒ่าบ่ อ่ะ จุ่มหนึ่งงามๆ
แกงสีส้มๆ เด้เนาะ
อ๋อ ดอกหนึ่งงามๆ พี่น้อง ดอกใหญ่
ๆ บ้า ฝนนี่บ่เป็น
ดอกหนึ่ง
โหดเนาะ
อ่ะ ดูเลาะดูได้เก็บอยู่พี่น้องบาดนี้
สิ มีแต่เห็ดสิ
พุ้นก็มีบ่
เออ
อ๋อ
เลาะฝ่าวแข่งฝน
<laughs> เก็บเร็วแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ มันมีฝนย่อย
ฝนย่อย
ฝนย่อยปอแปะปอแปะ เป็นฝนน้ำหมอกแล้วพี่น้อง ก็บ่แน่คือกัน ฟ้าฮ้องบึมๆ อยู่ ดอกหนึ่ง
โอ้ แข็งดีขนาด แกงเนาะ
จุ่มน้อยๆ ออกเรื่อยๆ อยู่เนาะ
เออ
มีบ่
มี
อ๋อ ได้เก็บ เก็บเป็นเก็บเลยพี่น้องบาดนี้ มาเจอฮ่มมัน มันก็บ่ได้ออกทั่วไปเด้อพี่น้อง สิออกแต่ฮ่มที่มันเคยออกอะละ บางฮ่มก็เคยออกก็บ่ออกก็มี มันเป็นเห็ดปลายหนาวแล้วล่ะ ใกล้สิ้นธันวาแล้วพี่น้อง นะ ตัวนี้ดอกงามแฮง ดูเป็นยมเลยพี่น้องสิ ดอกนี้ก็งาม
ปีข้างปีก็แม่นเบิดสิ
โอ้ย
ตอนซ้อนเนาะ
พากันมาเลาะเล่นๆ พี่น้อง ว่ามันสิบ่มีเห็ด ฟุกมีจนได้พี่น้อง ได้บ่หลายแต่ก็ได้แกงอยู่ ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง มันเป็นเห็ดปลายหนาวล่ะ ฝนบ่มีแต่มันก็เกิดพี่น้อง ดินมันยังซุ่มอยู่ เอาพี่น้องเก็บฮ่มนี่เบิดกะ คือสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้องบาดนี้ บรรยากาศบ่เป็นใจปานใด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นฝนหลงฤดูพี่น้อง เกิดจากความแตกต่างของอากาศล่ะคือ มีมวลอากาศหนาวลงมา มันเฮ็ดให้เกิดฝนตก กะห่วงกรีดยางถิ่มไว้พี่น้องอยู่บ้าน ย้านฝนตก รีบกลับบ้านไปหยอดน้ำกรดก่อน เอาพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้องบาดนี้ <coughs> เบิ่งเห็ดที่ได้พี่น้อง เป็นเห็ดขาวดินล้วนๆ เด้อพี่น้อง เห็ดขาวดิน เห็ดหน้าขาว หรือว่าเห็ดขาวแป้งนี่ล่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้แกงใหญ่ๆ อยู่ บ่เต็มตายายเกดดอก แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ มันเป็นเห็ดปลายหนาวแล้วพี่น้อง สิสิ้นปีละ วันที่ 15 ธันวาคมแล้วก็ยังมีอยู่ มีบ่หลายก็ถือว่าหมานพี่น้อง มันเป็นเห็ดปลายฤดู ปกติก็สิบ่มีแหละ มันเบิดฤดูกาลของมัน แต่ก็ยังฟลุกได้แกงอยู่พี่น้อง พี่น้องชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจพี่น้อง ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ ทุกคำติชมล่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปมื้อใหม่พี่น้อง บ่แน่อีก 2-3 มื้ออาจสิมีเห็ดบดเห็ดลมเกิด จั่งค่อยเจอกันพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อน สวัสดีครับ